2 คลิปที่แล้วนะครับเราได้พาทุกคนนะครับมาดูโครงการ Sindhorn Village อันนี้กันไปเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งที่นี่นะครับมันมีความน่าใช้งานมากเลยครับ
อย่างที่เราเกริ่นไปนะคะว่าที่นี่เนี่ยเขามีคอนโดอยู่ด้วยแล้วก็น่าอยู่มากๆเลยนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครดูแล้วแบบตกหลุมรักอยากอยู่ที่นี่มากเลยนะคะ ก็อยากให้ลองดูคลิปนี้กันค่ะ
อาคารนี้นะครับชื่อว่า The Residences at Sindhorn Kempinski ครับ
เครือโรงแรม Kempinski นะคะ อันนี้เป็นเครือที่เก่าแก่แล้วก็หรูหรามากๆในยุโรปนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณเป็นลูกบ้านนะคะ ก็จะได้รับสิทธิพิเศษมากมายที่เป็นระดับ World Class ค่ะ
อาคารนี้นะครับเป็นหนึ่งในไม่กี่คอนโดมิเนียมนะครับที่รายล้อมรอบสวนลุมนะครับที่มันเป็นพื้นที่ที่แบบมีความน่าอยู่ที่สุดในกรุงเทพแล้วมันเป็นมุมเดียวของสวนลุมที่มันมีความเป็น residential และมันน่าอยู่มากจริงๆต้องลองดูคลิปนี้ครับ
ค่ะ ถนนหลังสวนนะคะ เป็นถนนที่น่าอยู่ติดอันดับ top ของกรุงเทพเลยนะคะ ไล่เรียงจากปัจจัยนะคะ ก็คือว่าถึงแม้เขายังอยู่ใจกลางเมืองแต่แบบมันสามารถเงียบสงบได้อะแล้วก็ยังมีของครบมากๆนะคะ เริ่มตั้งแต่หัวถนนนะมีโรงเรียนชื่อดังนะคะ มีตัว retail นะมีโรงแรม 5 ดาว ร้านอาหารชื่อดังด้วยนะคะแล้วก็ยังมีคอนโดด้วย
โอเค ถ้าจะมาพูดถึง residential นะ ต้องพูดว่าในนี้เนี่ยมันก็จะมีคอนโดมิเนียมที่เป็น luxury นะ มันเป็น luxury ตัว top ในแต่ละยุคแต่ละสมัยของมัน ซึ่งจะมีบ้านนวรางซึ่งจะเป็นแบบอยู่ช่วงต้นซอยตรงนี้เนี่ยประมาณ
อ๋อนั้นตัวแรก ค่ะ
30 ปีที่แล้ว ในช่วง 5 ปีถัดมานะครับ ก็จะมีหลังสวนวิวคอนโดแกรนด์หลังสวนอยู่ตรงกลางซอยนะครับ
แล้วใน 5 ปีถัดมานะคะ ก็จะมีคิวหลังสวนใช่ไหม แล้วนอกจากกรุ๊ปเมื่อกี้ที่เราพูดมานะคะ
ครับ
ก็จะเริ่มเป็นคอนโดของสินธรแล้วค่ะ
ครับผม
โดยเริ่มแรกเนี่ยจะเริ่มที่สินธร Residence ค่ะ
ตึกนี้ครับ
โครงการนี้นะคะจะเป็น high-rise 2 อาคารนะ จุดเด่นที่สุดเลยก็คือที่นี่นะคะถึงแม้จะอยู่ใน compound ของสินธรนะ แต่ว่าก็ยังได้แบบความ p r i v a t มากๆนะคะ เพราะว่าหน้าบ้านเนี่ยเขาหันออกไปเจอซอยต้นสนที่มีความใจกลางเมือง แต่ว่าก็เงียบสงบนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังได้วิวพื้นที่สีเขียวผืนใหญ่ของสถานทูตอเมริกันแล้วก็เนเธอร์แลนด์แบบเต็มๆด้วยค่ะ ถัดมานะคะสินธรต้นสน ตึกนี้เนี่ยจะเป็น high-rise ที่ทรงอาคารจะมีความผอมแบนนะ เนื่องจากว่าการวางแปลนเนี่ยจะเป็นแบบ Single Load Corridor ก็คือทางเดินเข้าห้องทุกห้องเนี่ยจะอยู่ฝั่งเดียวกันนะคะ ส่วนฝั่งที่หันออกไปทางด้านถนนสารสินน่ะจะเป็นห้องพักนะคะ ซึ่งห้องพักทุกห้องเนี่ยก็จะมองเห็นไปทางวิวสวนลุมนะคะ แต่ว่าจะเห็นวิวสวนลุมแบบว่าเอียงๆหน่อยนะคะ เพราะว่าตัวคอนโดเนี่ยเขาตั้งเยื้องไปทางถนนวิทยุ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณอยากเห็นวิวสวนลุมแบบเต็มตานะคะ ต้องไปที่คอนโดสินธรลุมพินีค่ะ ที่นี่จะเห็นวิวสวนลุมแบบไม่มีอะไรมากั้นเลยนะ และยังเป็นวิวแบบกึ่งกลางสวนด้วยนะคะ โดยฟอร์มของอาคารนะคะ จะมีความผอมแบนเช่นกัน และยูนิตเนี่ยก็น้อยมากนะคะ เพียง 20 ยูนิตใน 14 ชั้นเท่านั้นเอง ส่วนลักษณะแปลนเนี่ยก็จะมีคอลิฟต์อยู่ตรงกลางนะ โดยมีลิฟต์ 2 ตัวนะคะ แจกซ้ายขวา แต่ว่าในหลาย ๆ ชั้นเนี่ยก็จะเป็นยูนิตเดียวไปเลยนะคะ เรียกว่าเป็นเพนท์เฮาส์ที่ได้พื้นที่ทั้งฟลอร์ไปเลยค่ะ ถัดมานะคะเป็น Low Rise 8 ชั้นเพียงหนึ่งเดียวของ compound นี้ นั่นก็คือบ้าน Sindhorn มีเพียง 32 ยูนิตเท่านั้นเอง โดยตึกนี้นะคะจะมี Facility ที่เรามองว่ามันต่างจากที่อื่นนะคะ นั่นก็คือตัว Indoor Pool ก็จะคล้ายๆกับที่เมืองนอกมีนะคะ โดยข้อดีเนี่ยคือไม่ว่าอากาศจะเป็นยังไงนะคะ จะฝนตกจะแดดจัด เราก็ยังสามารถว่ายน้ำได้ในทุกสภาพอากาศค่ะ สุดท้ายคือที่ที่เราจะพามาดูในวันนี้นะคะ และก็ยังเป็นที่เดียวที่เหลือขายอยู่ไม่กี่ยูนิตนะคะ นั่นก็คือ The Residences at Sindhorn Kempinski นั่นเอง แต่ก่อนอื่นเราขอเล่าภาพรวมของ Sindhorn Village ให้ฟังกันก่อนค่ะ
ถ้าพวกเราทุกคนดูกันตั้งแต่คลิปที่แล้วนะครับ ก็จะเห็นว่า community ที่นี่เนี่ยมันดูแบบน่าอยู่มากเลย
อืม
ไล่มาตั้งแต่โรงแรมข้างหลัง retail ตรงนี้ แล้วก็คอนโดฝั่งด้านนู้นครับ
ใช่ค่ะ ทุกคนคิดภาพนะมันจะดีแค่ไหน ถ้าเราเดินลงจากคอนโดนิดเดียวไม่กี่ก้าวนะ ถึงสวน3ไร่ดูสวนแบบสวยมากอะ
พื้นที่ด้านหลังถัดไปฝั่งนู้นนะครับ มันก็จะเป็นพื้นที่โล่งๆอันหนึงเนอะ
อืม
ที่ตอนนี้ยังไม่ได้ develop อะไร จริงๆแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นส่วนหนึ่งของแผนของเขาที่อนาคตนะกลุ่มของเครือโรงพยาบาล
อืม
BDMS เนี่ยเขาก็จะมา develop พื้นที่แปลงนี้ครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะกลายเป็น wellness center อันใหญ่ๆ อันหนึ่งขึ้นมา
พื้นที่ตรงนี้นะคะ ที่เราจะเดินเข้าไปจริงๆ ถ้าเราแบบเป็นลูกบ้านใช่ไหมแล้วเราก็มีคีย์การ์ดก็คือสามารถเดินจากสวนลัดปุ๊บเข้าบ้านเราได้เลยค่ะ ซึ่งคีย์การ์ดเนี้ยจะเป็นอันเดียวกันกับที่เราใช้แตะขึ้นลิฟต์แตะเข้าห้องด้วยก็คือพกใบเดียวได้เลย เมื่อกี้นะคะเราเดินเข้าจากทางสวนใช่ไหมแต่ว่าบริเวณนี้เนี่ยจะเป็นทางเข้าหลักเลยค่ะ ซึ่งเชื่อมมาจากถนนหลังสวนแล้วก็ซอยต้นสนค่ะ
มาดูพื้นที่ drop off กันตรงนี้ครับ คือมันแบบใหญ่โตมากนะครับลองนึกภาพนะครับ
อืม
drop off ฝั่งนู้นความกว้าง 8 เมตรอะ
อืม
จอดแบบ 2 คันยังได้เลย แล้วยังรถผ่านได้
อืม
ตรงนี้ก็ยังกว้างๆอีก ก็คือ drop off ที่นี่นะมันมีความแบบอลังการสวยงามแบบโรงแรม
ใช่ค่ะแล้วบิมมองว่าสิ่งที่เขาตกแต่งมามันสวยมากเลยนะคือพื้นที่ใดๆเนี่ยเขาแบบไม่ปล่อยอะปลูกต้นไม้ใหญ่แล้วก็ทำให้พื้นที่สีเขียวเนี่ยมันดูเชื่อมต่อกันมากๆเลยค่ะ
ได้แบบต้นประธาน 2 อันนี้ครับเสม็ดแดง 2 ต้นกับแบบ landscape สวยๆครับอยู่แบบข้างหน้าเลยขับรถเข้ามาทุกวันนี้ก็คือแบบดูโคตรแพงอะ
อืม
สิ่งหนึ่งที่เป็นสิ่งที่ดีที่สุดของคอนโดนี้เลยนะครับก็คือการรายล้อมด้วยแบบพื้นที่สีเขียวที่มันแบบเยอะมากนะครับ
อืม
เริ่มต้นเลยฝั่งนู้นสวนลุมขนาดใหญ่ 360 ไร่นะครับก็ต้องเรียกว่าใครอยากจะ active ออกกำลังกายนะครับไปฝั่งด้านนู้นเลยระยะทางจากจุดนี้นะครับเดินไปถึงสวนลุมไม่ถึง
ค่ะ
200 เมตรครับ
จาก active ใช่ไหมเริ่มมาส่วนที่แบบ passive ลงนิดนึงนะคะก็คือสวน3ไร่เมื่อกี้ที่เราไปเดินเล่นนะตรงนั้นอะสมมติคิดภาพคุณนัดเพื่อนกินข้าวเรียบร้อยคุณสามารถเดินย่อยเดินชิลคุยกับเพื่อนอะไรได้แล้วก็มาที่สวนนี้
ใช่ครับ สวนตรงนี้นะครับพื้นที่ภายในของคอนโดมิเนียมที่นี่เลยมันจะมี private park ของเขานะครับพื้นที่สีเขียวประมาณเกือบๆไร่ครึ่งเลยนะ
อ่า
อย่างน้อยพื้นที่ชิ้นนี้อันเดียวเนี่ยประมาณครึ่งไร่ละ
คือว่ามันเจ๋งตรงที่ว่าถึงแม้เขาจะมีพื้นที่สีเขียวหลายที่มากแต่ว่าเฉพาะคอนโดนี้ก็ยังมีพื้นที่สีเขียวสำหรับคอนโดด้วยเช่นกันตรงศาลาด้านหลังเนี่ยค่ะคุณสามารถแบบเดินลงมาอ่านหนังสือ ฟังเพลงปลีกวิเวกอะไรคนเดียวได้เลยค่ะ
ครับ ดีครับ
พอเดินเข้ามาในคอนโดนะคะ สิ่งแรกที่รู้สึกเลยก็คือ feel like โรงแรมมากๆนะคะ เริ่มตั้งแต่พี่ doorman ที่เขาเปิดประตูให้ค่ะ
ส่วน decoration นะครับที่นี่มันจะมีความแบบผนังแบบวีเนียร์ไม้สักข้างหลังเนี่ยทั้งชิ้นเลยนะครับ แล้วก็หิน white Carrara สีขาวทั้งพื้นทั้งผนังเลย
ค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นส่วนที่เป็น concierge 24 ชั่วโมงนะคะ ถ้าเกิดว่าเราสั่งอาหารหรือว่ามีพัสดุนะคะ ก็สามารถไปส่งที่หน้าห้องเราได้เลยค่ะ
พื้นที่นั่งเล่นของเขานะครับจริงๆในชั้นหนึ่งเนี่ยมีค่อนข้างเยอะมากเลยนะ มีมุมนี้มุมนู้นมีแบบหลาย ๆ มุมเลย ในขณะที่โซน outdoor นะครับมันก็จะมีแบบกึ่งแบบ semi outdoor นะที่แบบไปนั่งภายนอกหลังคาคลุม แล้วก็แบบมี water feature อยู่ข้างๆเนี่ยทำให้แบบมันมีความแบบ relax สบายๆครับ
ใช่ค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราอยากนั่งแบบ private ขึ้นอีกนิดหรือว่านั่งคุยงานนะคะ สามารถจองห้องประชุมด้านล่างได้เลย อันเนี้ยก็จะเป็น 6 ที่นั่ง สามารถคุยงานได้จริงจังเลยนะ เพราะว่ามีทีวีให้แล้วก็มีส่วนที่เป็นไวท์บอร์ดให้ด้วยค่ะ
แล้วก็เมื่อกี้ที่เราเดินทะลุมาจากเวลานะครับก็จะมีทางเข้าอยู่ด้านนู้น ซึ่งเชื่อมเข้ามาตัวล็อบบี้ได้เลย
ที่นี่จะมีบริการ shuttle service ด้วยค่ะ ก็คือจะเป็นรถรับส่งนะคะ เป็นบริเวณใกล้ๆนะคะ
จริงๆเนี่ยตอนแรกเราก็นึกว่าเจ้าของคอนโดที่นี่เนี่ยคงไม่ได้ใช้นะแต่เมื่อกี้เราถ่ายกันอยู่หลายรอบนะ
ได้ใช้จริง
มีลูกบ้านตรงนี้เนี่ยมาใช้ตรงนี้กันเยอะมากก็นั่งแบบไปพื้นที่ใกล้ๆไปแบบเมอร์คิวรีไป Sindhorn Velaa ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันหรือแม้กระทั่งไป BTS
ค่ะ ชั้นนี้นะคะจะเป็นชั้น 30 ค่ะ จะเป็น Facility ทั้งฟลอร์เลย โดยที่จะมีทั้งพื้นที่ indoor นะคะ แล้วก็พื้นที่ outdoor แบบนี้ โดยที่พื้นที่ outdoor นี่คือแบบลมดีมากเลยค่ะ
สระว่ายน้ำอยู่ตรงนี้ ซึ่งเป็นสระเด็กที่แบบมีหลังคาคลุม ตอนเที่ยงแดดไม่ร้อนเล่นได้เลยครับ ส่วนพื้นที่เปิดโล่งข้างหน้าเนี่ยโอ้โห ลมโกรกสบายมาก
จริง ๆ แล้วนะคะ ในชั้นเนี้ยมี Facility ให้ใช้งานหลากหลายเลยนะคะ อย่างแรกที่สุดเนี่ยเขาก็จะมีเป็นโต๊ะพูลนะศัพท์ทางเทคนิคเรียกว่าอะไรนะ nine ball ใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้เนี่ยก็จะเป็นโต๊ะพูลที่แบบเรามองออกมาเนี่ยก็จะเห็นวิวด้านล่างที่เป็นเพลินจิตนะคะ เรียกว่าเต็มตามาก
ส่วนห้องใหญ่สุดด้านนู้นเลยก็คือแบบพื้นที่เปิดเข้าไปคือฟิตเนสแบบที่เรียกว่าอุปกรณ์ครบมากหันไปอีกด้านหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นห้องที่เป็นแบบเป็น class studio แบบที่เอาไว้เล่นโยคะมาเรียนเต้นอะไรอย่างนี้ก็ได้ เดินเข้าไปลึกสุดเนี่ยมันจะมีห้องซาวน่ากับ steam ด้วย ซึ่งแยกชายหญิง
อีกอย่างหนึ่งที่อยากพูดนะคะก็คือตัว massage room ที่เป็นแบบ private อันนี้เนี่ยเขาจะเป็นเตียงคู่ก็คือเราสามารถจอง แล้วก็ให้ therapist จากด้านนอกเนี่ยมานวดที่บ้านเราได้เลยค่ะ
Interior ข้างในเนี่ยมันจะแต่งแบบดูแบบ
สวยเดี๋ยว insert ให้ดู
เนียบๆแล้วก็ดูแบบผ่อนคลาย มาจุดที่แบบไฮไลท์ที่สุดของชั้นนี้นะครับก็คือสระว่ายน้ำความยาว 28 เมตร ความกว้างนี่จริงๆก็น่าจะเกือบ 8 เมตรนะตรงนี้นะครับก็คือสามารถออกกำลังกายได้สบายเลยครับ
หรือถ้าเราไม่ใช่สายออกกำลังกายนะคะ เราเป็นสายชิลก็จะสามารถลงไปนะคะแช่จากุซี่ได้เลย ก็จะเป็นอยู่ด้านนู้นนะก็สามารถแช่ให้แบบนวดตัวได้นะคะ แล้วถ้าเกิดเหนื่อยละอยากจะขึ้นมานั่งพักนะคะ ก็สามารถขึ้นมานั่งพักตรงคาบาน่าตรงนี้ได้เลยค่ะ มี 2 ที่นั่งเลย
แต่จุดที่บีมบอกว่าจากุซี่ข้างหลังเนี่ยมันแบบมันดีงามมากเลยนะลองนึกภาพว่าถ้าทุกคนแบบเกาะตรงขอบตรงโค้งๆเนี่ยครับแล้วก็ดูวิวไปข้างนอกคือแบบสวนลุมเต็มตามากเลย
วิวสวยจริงค่ะ
ครับพื้นที่ข้างหลังที่ทุกคนเห็นกันอยู่นะครับก็จะเป็นพื้นที่นั่ง semi outdoor เนาะ
ส่วนด้านนี้นะคะก็จะเป็นเรียกว่าเป็นห้องรับแขกอีกจุดหนึ่งนะสมมติเวลาเรามีเพื่อนมาบ้านอะไรเงี้ยจริงๆจุดเนี้ยพาขึ้นมาได้เลยค่ะ
สวยงามในขณะที่ประตูฝั่งด้านนู้นครับตรงไปเนี่ยก็จะเป็นห้องประชุมที่แบบ formal นะครับก็เป็นห้องใหญ่เลยจองมาประชุมตรงนี้กันได้
ค่ะ
โอเค ตอนนี้เรามานั่งตรงนี้ดีกว่า เล่าข้อมูลของโครงการกันของ The Residences at Sindhorn Kempinski ครับ
ที่นี่นะคะจะมีทั้งหมด 231 ยูนิตนะคะ แล้วก็มีทั้งหมด 34 ชั้นค่ะ โดยที่ floor plan นะคะ เขาจะไล่ตั้งแต่มากที่สุดต่อชั้นนะก็คือ 10 ห้องนะคะ ไปจนถึงน้อยที่สุดเนี่ยมี 2 ห้องค่ะ
เริ่มต้นตั้งแต่ชั้นข้างล่างนะครับ จะเป็นชั้นที่จอดรถ 3 ชั้นครับที่เป็นชั้นใต้ดิน ขึ้นมาที่ชั้น1เนี่ยจะเป็นชั้นล็อบบี้นะครับคอลิฟต์ของที่นี่เนี่ยจะเป็นคอที่อยู่ตรงกลาง แล้วก็เป็นห้องล้อมรอบนะครับ
ส่วนชั้น Residence นะคะก็จะเริ่มตั้งแต่ชั้น 3 นะคะ ชั้น 3 ถึง 12 มีชั้นละ 10 ห้อง ตัวตารางเมตรนะคะ ก็จะเริ่มประมาณ 100 นะคะ ไปจนถึงประมาณ 160 ค่ะ ถัดมานะคะชั้น 14 ถึง 26 เนี่ยก็จะเหลือ 8 ห้องนะ ตัวขนาดเนี่ยก็จะเป็นประมาณ 140 ถึงประมาณ 200 ค่ะ ถัดมานะคะชั้น 27 28 29 นะคะ อันนี้จะเป็นห้องมุมละมี 4 มุม อันนี้จะขนาดเท่ากันหมดค่ะ อยู่ที่ประมาณ 350 ตารางเมตรค่ะ
ขึ้นมาที่ชั้น 30 นะครับ จะเป็นชั้น Facility ทั้งชั้นเลยครับ ส่วนชั้นที่ 31 ถึงชั้น 33 นะครับ ตรงนี้เนี่ยจะมีเพียงชั้นละ 3 ห้องเท่านั้นเลย เริ่มต้นตั้งแต่ 250 ตารางเมตร ไปจนถึงขนาดใหญ่ 340 ตารางเมตรนะครับ ส่วนสุดท้ายนะครับที่ชั้นเพนท์เฮาส์นะครับ ห้องใหญ่สุดของที่นี่นะครับ มีเพียงแค่ 2 ห้องเอง ห้องละประมาณ 500 ตารางเมตร ซึ่งทั้งหมดนะครับของอาคารนี้ไล่ตั้งแต่ 3 ห้องนอนไปจนถึงห้องเพนท์เฮาส์นะครับ ก็เรียกว่าขายดีมากโซเอาหมดไปนานแล้วครับ
ซึ่งห้องที่ยังขายอยู่นะคะ อันนี้จะเป็น type 2 bed นะ ถ้าเกิดว่าคนที่มองหาห้องใหญ่นะคะ อันนี้ก็มีทางเลือกในการที่จะเอา 2 bed 2 ห้องอะมา combine กันก็ได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าเราพูดถึงวิวนะคะ วิวของทิศเหนือเนี่ยก็จะหันไปสู่ตัวสวน3ไร่ตรงบริเวณโรงแรมนะคะ ถ้าหันมาทางทิศตะวันออกนะก็จะเป็นซอยต้นสนแล้วก็ตึกออฟฟิศของสินธรนะคะ ถัดมาวิวทิศใต้ค่ะ อันนี้จะเป็นวิวสวนลุมพินีค่ะ
ครับผมด้านทิศตะวันตกนะครับหันไปอีกข้างหนึ่งเนี่ยก็จะเป็น RBSC ที่เป็นสนามกอล์ฟตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่เปิดโล่งสีเขียวเหมือนกัน แต่เมื่อกี้ที่บีมพูดว่าทิศใต้เนี่ยหันไปทางสวนลุมนะครับพื้นที่ว่างที่เหลืออยู่อีกหนึ่งชิ้นใหญ่ๆ โครงการเนี่ยเขามีชื่อโครงการว่า Hercules นะครับตัวฐานของตัวตึกหรือโพเดียมของมันเนี่ยมันมีความสูงน่าจะประมาณนะครับ10 ชั้นเดี๋ยวเราต้องไปดูกันอีกทีหนึ่งว่าอนาคตจริงๆจะเป็นยังไงบ้าง อ่ะลองเข้ามาที่ห้องตัวอย่างห้องนี้ครับ เริ่มต้นที่ประตูเลย บานใหญ่บานคู่ แบบเปิดเข้ามาเนี่ยขนของเข้ามาได้สบายเลยครับ
ใช่ค่ะ และตรงนี้นะจะเป็น foyer ที่คุณสามารถวางโต๊ะอะไรต่างๆ ของตกแต่งอะไรเงี้ยได้เลยค่ะ ส่วนตรงนี้จะเป็นห้องเก็บของที่ค่อนข้างขนาดใหญ่นะคะ สามารถใส่เป็นกระเป๋าเดินทางหรือว่ารองเท้าเนี่ยได้ถึงประมาณ 40-50 คู่เลยค่ะ
ใช่ ซึ่งจริงๆ ตรงนั้นเนี่ยฟังก์ชันมันก็ไม่ได้ออกแบบเผื่อจะรองเท้าอย่างเดียว เพราะว่าด้านนี้เนี่ยมันก็จะมีตู้ฝั่งที่เป็นเก็บของอีกหลายอย่าง โดยเฉพาะรองเท้าตรงนี้ได้เต็มๆเลย ก็จะมีที่แบบแขวนกุญแจ ในขณะที่ฝั่งด้านนี้จะเป็น powder room อีกหนึ่งห้องนะครับที่เป็นห้องน้ำแบบสำหรับแขก
ส่วนด้านนี้นะคะก็จะเป็นส่วนของโถงห้องละก็จะเป็น living room แล้วก็ตัวครัวค่ะ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นห้องที่เป็น open plan
ห้องนี้จะเป็นห้องขนาด 157 ตารางเมตรนะครับ แล้วก็เป็น 2 ห้องนอนห้องที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่โครงการนี้ยังเหลืออยู่
ค่ะ ทีนี้มาดูชุดครัวของที่นี่บ้างนะคะ อันนี้เขาก็จะใช้เป็นแบรนด์ของ Pocket Co นะ ซึ่งเป็นแบรนด์ชั้นนำของเยอรมันเลยค่ะ
สังเกตตู้นะครับ ข้างบนที่เป็น hanging เยอะมาก ไล่มาจนถึงตัว island
ใส่ของได้จุกๆ
ด้านนี้กับด้านนี้เก็บของได้เยอะมาก ซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นข้อดีแบบของครัวเลยนะ ซึ่งก็ต้องแลกมากับข้อเสียนิดนึงของเขาก็คือตัว island เนี่ยมันไม่ได้มีช่องที่เราสามารถเอา stool
นั่งนี้ไม่ได้
แล้วก็มานั่งกิน breakfast อย่างนี้ได้
ค่ะ
จริงๆแล้วเราก็กระเถิบไปนิดนึงก็มีโต๊ะกินข้าวเลยเนอะ
ใช่ค่ะ ถ้าถัดมาตรงนี้นะคะ ตรงนี้ไม่ใช่ตู้นะทุกคนแต่ว่าเป็นตู้เย็นบานคู่ค่ะ เป็นของ Liebherr นะคะ นี่เป็นแบบนี้เลย ถัดมาส่วนเคาน์เตอร์ครัวนะคะ ตรงนี้ก็จะมีพื้นที่ที่เราสามารถทำงานหรือแบบเนี่ยทำครัวได้พอสมควรเลย ตรงนี้นะคะก็จะเป็นอ่าง 2 อันนะของ Blanco นะคะ แล้วก็ส่วนก๊อกเนี่ยจะเป็นของ Hansgrohe ค่ะ
พูดถึง top พูดถึง backsplash นี่มาเป็นหินเทียมสีขาวแบบเนียนๆแล้วก็ไล่มาตรงนี้เครื่องใช้ไฟฟ้าของตรงนี้ครับที่เป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับร้อน 2 อย่างด้านนี้นะครับก็จะเป็น Electric Hob ซึ่งอันนี้จะเป็น Induction ในขณะที่ด้านนี้ข้างบนไมโครเวฟข้างล่างเป็น oven เป็นดีไซน์ที่มันดูแบบ mirror ขึ้นไปเท่ๆอยู่มุมฝั่งด้านนี้ครับ
พื้นที่ที่เชื่อมต่อกับครัวนะคะ ตรงนี้เนี่ยเขาสามารถใส่ได้ถึง 2 ฟังก์ชันเลยนะ อย่างแรกที่เราเห็นตรงนี้ก็คือเป็นชุดโซฟานะที่มีความ cozy มากๆ ส่วนด้านนี้นะคะยังสามารถใส่โต๊ะทานอาหารได้ด้วยนะ อย่างอันเนี้ยมาเป็น 6 ที่นั่งได้เลยค่ะ ซึ่งลักษณะการวางฟังก์ชันเขาจะวาง linear คือโต๊ะทานข้าว โซฟาแล้วก็ไปจนถึงทีวีเลยค่ะ อันนี้สามารถใช้งานได้ค่อนข้างสะดวกเลย
ระยะความกว้างห้องนี้ครับผมว่าน่าจะมีสักเกือบเกือบ5หรือ 6 เมตรนะครับฉะนั้นทีวีนี้เนี่ย75 นิ้วนี่ไม่พอนะครับผมว่าน่าจะต้องมี 85 95 ได้สบายสบายเลย โอเค พูดถึงประตูบานนี้ก่อนเปิดนะ ลองสังเกตเสียงดูครับ เงียบม มากๆ ก็คือข้างนอกเนี่ยเป็นถนนหลังสวนก็มีรถผ่านอยู่เรื่อยๆนะครับเสียงมันไม่เข้ามาเลยอ่ะแต่พอเราเปิดเนี่ยโอ้โหเสียงเริ่มมาละ ก็ด้วยความที่บานนี้เนี่ยเป็นแบบ double glaze มี insulate ข้างในมี air gap นะครับกันทั้งความร้อนแล้วก็เรื่องเสียงได้ดีมาก fitting เขาก็เนียบๆเลย ในขณะที่ประตูเนี่ยพอเปิดมาบานกว้างขนาดนี้ มันแบบจริงๆ ถ้าช่วงหน้าหนาวนะมันน่าแบบเปิดให้มันโล่งๆอย่างนี้มากๆเลย
เปิดเลยเชื่อมกันกว้าง มาก
living room มันจะใหญ่เพิ่มขึ้นอีกเยอะเลย หรือไม่แบบตอนกลางคืนเรามีแบบเพื่อนๆมาปาร์ตี้ ตรงนี้มันเปิด connect กันเลย outdoor terrace ของเขานะครับความลึกนะประมาณเมตรครึ่งนะครับเป็นอย่างน้อยนะฉะนั้นเมตรครึ่งตรงนี้เนี่ยมันสามารถเอาเฟอร์นิเจอร์ outdoor แบบ4ที่นั่งมาวางได้สบายเลยนะครับมีที่เหลือแบบปลูกต้นไม้เนี่ย น่าอยู่มาก
เรียกว่าอยู่กันเป็นบ้านเลยอะชิลมากค่ะ ห้องนี้นะคะจะเป็นห้อง2ห้องนอนนะอย่างที่เราบอกไปเริ่มจากตัวห้องนอนเล็กนะคะอันนี้เนี่ยก็ไม่ได้เล็กเท่าไหร่นะเพราะว่าใช่เขาให้สเปซมาค่อนข้างกว้างนะคะก็คือสามารถใส่ตู้เสื้อผ้าได้หลายตู้นะคะวางโต๊ะเครื่องแป้งได้แล้วก็ตัวเตียงเนี่ยสามารถเป็นเตียง
ฝั่งด้านนี้ครับ
king size ได้แล้วก็มีห้องน้ำในตัวด้วยค่ะ
โอเคนะครับที่ประตูนี้ฝั่งซ้ายมือของคุณผู้ชมนะครับก็คือจะเป็นห้องที่เป็นแบบ laundry ในนั้นเนี่ยก็จะมีเครื่องซักเครื่องอบที่เขาให้มาเรียบร้อยแล้วตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นทางเดินปกติพื้นที่ตรงนี้เขาจะเว้นเอาไว้เราก็สามารถทำตู้เสื้อผ้าหรือตู้เก็บของอะไรเพิ่มก็ได้ครับ
ส่วนด้านหน้าห้องนี้นะคะมันจะเหมือนมีแบบ foyer เล็กๆนะตรงนี้สามารถใส่เป็นโต๊ะเครื่องแป้งขนาดใหญ่ได้เลยค่ะ
มันดูเหมือนเป็นจุดแบบพักสายตาเนอะจาก corridor ยาวๆที่แบบเราเดินกันเข้ามานะครับก็จะเจอกับเฟอร์นิเจอร์ชิ้นนี้กันก่อน
พอจากส่วนนี้นะเดินเข้าไปตรงนี้ค่ะเขาใส่เป็นประตูบานเลื่อนเก็บแบบนี้มาให้เลยนะคะเป็นสัดส่วนมากๆเดินเข้ามาตรงนี้นะคะอันนี้จะเป็นตู้นะที่เขาบิวให้เป็น walk-in closet แบบนี้เลยค่ะ
ห้องน้ำ Master Bathroom ของที่นี่นะครับดีไซน์ของเขาเนี่ยขาวๆ clean ๆก็ต้องเรียกว่าหินอ่อนตัวเดียวกันเลยนะครับกับที่ล็อบบี้ข้างล่างก็คือเป็น White Carrara นะครับทั้งพื้นทั้ง top counter แล้วก็ตัวผนังมันก็จะเนียนมาพร้อมกับตัว bathtub สีขาวอย่างนี้ด้วยถ้าพูดดีไซน์อีกอันนึงทำให้ห้องน้ำตัวนี้มันดูแบบดีนะครับก็คือกระจกบานใหญ่ฝั่งด้านนู้นเลยครับมันจะเป็นหน้าต่างที่สามารถแบบเปิดระบายอากาศเป็นบานกระทุ้งได้ด้วยก็ทำให้ห้องน้ำเนี่ยมันดูแบบมีความสะอาดโปร่งโล่งแล้วก็ดูแบบ ventilation ดีครับถ้าดูแปลนในห้องน้ำเนี่ยมันก็จะมีการแยกของตัวห้อง shower กับห้อง toilet เอาไว้ชัดเจนอยู่แล้วเข้ามาเนี่ยสามารถเข้ามาใช้งานร่วมกันก็ได้อุปกรณ์ของเขาทั้งหมดนะครับอย่างสุขภัณฑ์เนี่ยก็จะเป็น Total Washlet อ่าง sink ที่เป็น Duravit หรือตัวอ่าง bathtub ที่เป็นของ Hansgrohe นะครับ ส่วน fixture ทั้งหมดเลยเนี่ยก็จะเป็น Hansgrohe ที่เป็นแบบมีทั้งรุ่นตัวท็อปอย่างอันนี้ด้วยก็เป็น Axor ครับ โอเค ตอนนี้มาจบกันที่ส่วนนอนตรงนี้ครับ
ตรงนี้นะคะเราสังเกตเห็นว่าวิวสวยมาก แล้วก็เป็นจุดที่เป็นห้องนอนเป็น corner นะคะ แสงเข้า2ด้านเลย อันนี้จะเป็นวิวตัวอย่างที่เราเลือกมาให้ทุกคนดูนะ เป็นพื้นที่สีเขียวล้อมรอบเลยนะคะ ด้านนี้เนี่ยเป็นสวนลุมนะคะ มองถัดออกไปก็เป็น city view นะ ส่วนด้านนี้เนี่ยจะเป็นวิวของ RBSC ค่ะ
โอเค เราก็ต้องพูดกันว่าห้องที่เป็นห้อง corner แบบนี้นะสองห้องนอนเนี่ยจะมีเฉพาะ type นี้เลยนะครับที่เป็น 157 ตารางเมตร ที่เหลือเนี่ยมันจะเป็นสองห้องนอนที่อยู่แบบตรงกลาง ฉะนั้นมันจะไม่ได้ห้องหัวมุมวิวดีๆอย่างนี้ครับ
แปลว่าถ้าอยากได้ type แบบนี้นี่ต้องรีบแล้วปะ
ใช่ มีเหลือไม่เยอะ ก็ต้องพูดว่า 2 ห้องนอนของเขาที่เหลืออยู่เนี่ยก็ยังเหลืออยู่จำนวนหนึ่งนะไม่เยอะมากเท่าไหร่ แล้วก็ของเขาเนี่ยมันจะมีอยู่3 type ด้วยกัน แล้วก็แต่ละ type เนี่ยทางโครงการนี้เขาพยายามอยากจะเลือกห้องบางทำเลนะครับเอามาแต่งเป็น fully furnished แบบนี้เลย เพื่อให้คนที่เข้ามาชมนะครับได้เลือกว่าแบบอยากเอาห้อง layout ประมาณไหน วิวประมาณไหน แล้วก็ดีไซน์ข้างในเนี่ยแบบไหนด้วย
ใช่ค่ะ ซึ่งจริงๆเนี่ยเขาตกแต่งไว้หลายแบบนะ แต่ว่าเราอยากจะยกตัวอย่างตามที่เราได้ไปดูมานะคะ อย่างห้องนี้เนี่ยก็จะเป็นห้องที่แบบว่ามันมีความเรโทรนะพี่วินว่าไหมด้วยเฟอร์ด้วยสีสันอะไรต่างๆอันเนี้ยจะมีความแบบเด็กแล้วก็มีความแบบย้อนยุคนิดนึง
ทั้ง
แต่ว่า
ด้วย
ใช่ แล้วก็อีกห้องนึงนะคะ อันเนี้ยจะมีความแบบคลาสสิก มีความคลุมโทนสีจะออกแนวเบจออกแนวแบบไม้อะไรอย่างงี้เนาะ
ซึ่งเป็นห้องที่เป็น layout เดียวกับห้องนี้นะครับ อยู่ฝั่งตรงข้ามฝั่งนู้นเลยครับ ก็จะเป็นวิวอีกแบบหนึ่ง
ซึ่งสมมุตินะว่าถ้าเกิดคุณไปถูกใจห้องหนึ่งใช่ไหมห้องนั้นเป็นห้องเปล่า คุณก็สามารถชี้ได้เลยว่าเฮ้ยฉันอยากได้เฟอร์แบบเนี้ยแล้วไปใส่ห้องนู้นให้หน่อยอันเนี้ยเขาทำให้ได้
แต่ถ้าแบบชอบแบบนี้แล้วแค่เซ็นสัญญาแล้วลากกระเป๋าไปเลยครับ
<laughs> เดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องราคากันบ้างนะคะ ขอยกตัวอย่างเริ่มจากห้องนี้ก่อนเลย ห้องนี้มันเป็นห้องที่แต่งมาเรียบร้อยแล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยราคาเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 45 ล้านนะคะ ก็เป็น 157 ตารางเมตรแบบนี้ ซึ่งถ้าคิดราคาต่อตารางเมตรเนี่ยก็จะอยู่ประมาณเกือบๆ300,000 กว่าๆถ้าเกิดว่าเราพูดถึงห้องเปล่าบ้างที่เป็นไซส์เริ่มต้นนะคะ ก็เป็น 2 ห้องนอนเหมือนกัน 143 ตารางเมตร อันนั้นเนี่ยราคาต่อตารางเมตรจะอยู่ที่ประมาณ 250,000 นะ ถ้าเกิดว่าคิด total ออกมาก็อยู่ประมาณ 36 ล้านบาทค่ะ
ใช่ ซึ่งจริงๆแล้วราคาแบบต่อตารางเมตรแบบ 200,000 กลางหรือแบบเกือบๆ 300,000 ในทำเลแบบหลังสวนตรงนี้เรียกว่าราคาดูดีมากเลยนะ ลองมาพูดถึง choice อื่นๆกันบ้าง ก็คืออย่าง choice อย่างที่ตอนนี้มันไม่ใช่มีแค่ 2 ห้องนอนอย่างเดียวนะ เรานึกภาพว่าห้อง corner แบบนี้เนี่ยกับห้องข้างๆฝั่งด้านนู้นเนี่ยถ้าเอาแป้นเนี่ยเอามา interlock กันปุ๊บเนี่ยมันจะกลายเป็นห้อง 4 ห้องนอนครับ4ห้องนอนเนี่ยเกิดอะไรขึ้น มันจะมีของที่เกินอยู่นิดหน่อย จะมี2 living room 2 ครัว แล้วก็จะมี2 powder room สิ่งที่ทำได้เนี่ยนะครับคือการเชื่อมทะลุกันครับ อย่างเช่น
ตรงนี้เลยใช่ไหม
ฝั่งด้านนี้เลย ยกตัวอย่างนะครับ สมมุติจินตนาการว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยยังเก็บไว้เป็นห้องกินข้าวอยู่นะครับเป็นแบบที่นั่งใหญ่ๆเลย10ที่นั่ง แล้วก็เก็บครัวอันนี้ไว้ โดยที่ทะลุเชื่อมห้อง powder room นี่ครับไปหาห้องครัวฝั่งด้านนู้น เราก็จะยังเหลือ
อืม
powder room 1 powder แล้วก็ยังเหลือครัว 1 ครัวตรงนี้ ในขณะที่ห้องด้านนู้นนะครับก็จะเป็นพื้นที่โล่งๆใหญ่ๆที่สามารถใส่ชุดรับแขกใหญ่ๆได้เลย
อืม
แล้วก็ตู้เย็นฝั่งนู้นนี่ก็ยังเก็บเอาไว้ได้ด้วย
จริงๆว่ามันก็ดีเหมือนกันนะ มันเหมือนว่าเรียกว่าแบ่งฟังก์ชันตามห้องเลยอะ
อืม
ห้องเนี้ยไว้ทานข้าวก็ทานข้าวไป ด้านนู้นเป็น
อืม
living ใหญ่ๆ ก็รับแขกไปหรือว่าพักผ่อนไป
ครับ
ซึ่งมันทำให้แบบเป็น choice สำหรับคนที่อยากได้ห้องใหญ่ใจกลางเมืองอะอันเนี้ยก็สามารถเป็นตัวเลือกของคุณได้ค่ะ
อือฮึ ครับผม ก็ต้องพูดว่าพออาคารที่มันมีอายุเยอะขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมครับตัวโครงสร้างของอาคารจริงๆที่เป็นคอสลอคอนกรีตเสริมเหล็กเนี่ยจริงๆก็ค่อนข้างอยู่ได้นะ50 ปีเนี่ยอยู่ได้สบาย
อืม อืม อืม
100 ปีเนี่ยก็คือต้องออกแบบให้มันอยู่ได้สิ่งที่มันจะอยู่ไม่ได้เลยคืองานระบบครับ
อืม
ก็คือพวกงานท่อต่างๆท่อน้ำท่อไฟอะไรต่างๆพวกนี้ครับจริงๆที่นี่เนี่ยเขาคิดเอาไว้เยอะมากเลยว่าท่อพวกนี้เนี่ยถ้าอยู่ไป 20 ปี 30 ปี มันเริ่มมีความเสื่อมแล้ว
อืมจะผุเนาะอืม
ฉะนั้นมันต้องมีการเปลี่ยน maintenance ที่นี่เนี่ยเขาเตรียมอะไรไว้หลายๆอย่างเยอะมากเลยแม้กระทั่งช่องชาร์ปแต่ละจุดนะครับเขาจะทำไซส์แบบที่ใหญ่เกินขึ้นมาเยอะมากเพื่อมีพื้นที่เหลือ
อืม อืม
เหลือเพื่ออะไรครับเพื่อให้ในอนาคตเนี่ยจังหวะที่มันจะมีการซ่อมแซมนะครับเขาเติมท่อใหม่เข้าไปได้ท่อเก่านี่ยังใช้งานอยู่นะ
อืม เรียกว่าเขาคิดมาอย่างยาวนานนะ คือมันไม่ได้อยู่สบายแค่วันนี้ค่ะ แต่ว่าสามารถอยู่ต่อไปในวันข้างหน้าได้ค่ะ
ดู circulation นะครับที่เราเดินกันมาที่มันกว้างมากนะครับยกตัวอย่างพื้นที่ตรงนี้นะครับก็ต้องพูดว่าลิฟต์ขนของเขานะครับพื้นที่นี่ใหญ่โตมากแล้วก็ประตูนี่ใหญ่มาก
อืม อืม
ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็สามารถขนของอะไรขึ้นมาได้สบายเลย
ที่จอดรถที่นี่นะคะมีมากถึงประมาณ 500 คันเลย ถ้าเกิดว่าคุณเป็นลูกบ้านนะคะ ก็จะได้ที่จอดตามจำนวนของห้องนอนค่ะ
อือฮึใช่
อย่างเช่นถ้าเกิดว่า two bed นะก็จะได้ fix 1แล้วก็ float 1ค่ะ
ตอนที่เรามาจอดนะครับที่จอดรถ guest เนี่ยมันอยู่ชั้น P3 นะครับตอนเราเข้ามาเนี่ยเหมือนโรงเก็บรถ luxury กับรถซุปเปอร์คาร์เลยครับ
ใช่
ก็คือคนที่นี่เนี่ยเขาแบบอาศัยอยู่กันแบบนี้เนาะ
ค่ะ
โดยที่เวลาเราเดินเชื่อมไป Community Mall ที่เป็นเวลานะครับเราสามารถเลือกที่จะเดินข้างบนก็ได้ที่เป็นสวนนะครับหรืออีกทางหนึ่งก็คือประตูทางนี้นะครับเดี๋ยวเราลองไปให้ดู
อืม อืม ค่ะ ทีนี้เรามาสรุปประเด็นของคอนโดนี้กันนะ สิ่งที่ทุกคนน่าจะอยากรู้สิ่งหนึ่งนะคะ ก็คือความเป็น leasehold ของที่นี่ค่ะ เราขอเริ่มที่ข้อดีก่อนเลย
โอเคต้องเรียกว่าคอนโด leasehold นะครับถ้าเทียบกับคอนโด freehold ใน location เดียวกันนะครับ freehold เนี่ยสมมติราคา 100 leasehold เนี่ยมันก็จะราคาประมาณ 60 หรือ 70 หรือ 80 มันก็ถูกกว่านะ แต่มันก็แลกมากับความที่ต้องเรียกว่าอยู่ได้แค่ 30 ปี
ใช่
จริงๆ ถ้าพูดว่าพื้นที่ตรงนี้นะที่เป็นคอนโดที่แบบในช่วงเวลาเดียวกัน freehold ที่อยู่แพงๆเลยนะครับต้นซอย scope หลังสวน
ค่ะ
ตรงนั้นเนี่ยก็ต้องเรียกว่าราคานี่คือแบบนำไปไกลมากเลย
To the moon
ต้นๆเนี่ยก็400,000นิดๆแล้วในขณะที่ใกล้ๆเนี่ยจริงๆก็ยังจะมีนิมิตอยู่ตรงนี้ ซึ่งราคาตอนเริ่มนะมันก็ดูเหมือนถูก แต่เวลามันผ่านมานานมากแล้วตอนนี้resale เนี่ยน่าจะไปแบบครึ่งล้านเหมือนกัน
อันนั้นเป็นข้อดีมาข้อเสียกันบ้างนะคะ แน่นอนเป็นเรื่องระยะเวลาในการถือครอง กฎหมายไทยเนี่ยเขาอนุญาตให้การเช่าซื้อเนี่ยอยู่ได้แค่ 30 ปีใช่ไหมทุกคน เพราะฉะนั้นราคาแรกที่เราซื้อมันจะเป็นราคาถือครองแค่ 30 ปี แต่ว่าเดี๋ยวนี้ทุกคนก็คือแบบก็อยากถือครองนานกว่านั้น อย่างเช่นที่นี่นะคะเขาก็จะเป็น 30 บวก 30 สิทธิประโยชน์ก็เยอะมากนะคะ ถ้าเรายกตัวอย่างจากใน compound นี้ก่อน อย่างเช่นสมมุติเราไปใช้งานโรงแรมนะคะ ทั้ง Kempinski ทั้ง Kimpton อย่างเงี้ยเราจะมีส่วนลดทั้งห้องพัก ร้านอาหาร Membership ของตัวฟิตเนสอะไรเงี้ยก็ได้หรือว่าถ้าเกิดว่าเราไปทานอาหารไปคาเฟ่ก็มีส่วนลดเช่นเดียวกัน
ครับ สิ่งหนึ่งเลยที่เขาจะแถมมาให้กับลูกบ้านที่นี่เลย จะให้การ์ดมาเนี่ยก็คือเป็นแบบ Titanium card ของกลุ่มโรงแรมนะครับ GHA ซึ่งมันจะเป็นแบบเรียกว่าเขารวบรวมเครือโรงแรมหลายๆเครือนะมาอยู่ในกลุ่มเดียวกัน เพื่อให้สิทธิประโยชน์นะครับ ฉะนั้นเวลาลูกบ้านตรงนี้เนี่ยถือบัตรนี้ไปเที่ยวต่างประเทศ ไปพักโรงแรมอื่นนะที่อยู่ในนอกเครือของที่นี่ก็ได้นะ แต่มาอยู่ในกลุ่มนี้เนี่ยคุณจะได้สิทธิพิเศษหลายๆอย่าง
ก็สามารถ Early Check In นะคะ Late Check Out หรือว่าจะได้อัปเกรดห้องค่ะ ซึ่ง tier Titanium เนี่ยขอย้ำมันเป็น tier สูงสุดนะทุกคน
ใช่ครับ โอเค สรุปของสรุปของที่นี่เลยนะครับ ก็คือเรียกว่า Residences at Sindhorn Kempinski นะครับ ที่นี่คือแบบอยู่ใน community ที่ Luxury หรูหรามาก ท่ามกลางแบบพื้นที่สีเขียวแบบนี้ครับ ที่มันแบบน่าอยู่มากเลย แล้วก็สุดท้ายเลยก็คือเรื่อง Facility ที่มันแบบเพียบพร้อมเราลงมาแล้วมันแบบสะดวกสบายครับ
โอเคค่ะทุกคนจบแล้วค่ะ ใครดูจบคุณเก่งมากค่ะ ตบมือให้
โอเค แต่ถ้าดูแค่คลิปนี้นะครับ ขอให้ลองไปดูคลิปแรกก่อน
ค่ะ คลิปหน้าเราจะไปที่ไหนนะคะ ฝากติดตามค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ